สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการใหม่ของเราอย่างรายการ Politic World นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าช่องนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น spin-off ออกมาของ History World นั่นเอง เพราะว่าช่วงหลังๆเนี่ยการเมืองโลกดุเดือดมากๆนะครับผมเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเป็นในเอเชียเองก็ตามนะครับผมหรือว่าในยุโรปเนี่ยทางฝั่งอเมริกาเองทุกฝ่ายเดือดปุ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 ดกันหมดเลยนะครับผมและเรียกได้ว่าเดือดอย่างเดียวยังไม่พอเนี่ยนะครับเรื่องของการเมืองโลกสงครามเนี่ยตึงเครียดสุดๆแล้วถูกไหมเรื่องของเศรษฐกิจเองเนี่ยนะครับก็ไม่แพ้กันเลยนั่นเองไม่ว่าจะเป็นสภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่เป็นอย่างมากทั่วโลกเลยหลายๆประเทศเนี่ยนะครับล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็รวมไปถึงสถานการณ์แนวทางในอนาคตอีกว่าอย่างประเทศไทยเราเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปแนวโน้มของเรื่องโลกร้อนเทรนด์พลังงานต่างๆเรื่องของรถไฟฟ้านู่นนี่นั่นทุกอย่างล้วนแต่อยู่ในการเมืองกันหมดเลยนะครับในวันนี้เองเนี่ยก็เลยคิดว่านั่นก็เป็นเวลาอันสมควรแล้วล่ะที่เราจะมาเปิดช่องนี้กันนั่นเองนะครับซึ่งช่อง History World เนี่ยอาจจะมีตัวของเจษทำเป็นหลักนะครับแต่เรียกได้ว่าช่อง Politic World เนี่ยนะครับจะสลับกันนั่นเองเจษเองก็จะมาทำเสริมส่วนตัวของผมเองจะทำหลักนั่นเองนะครับก็จะสลับกันนั่นเองแต่ก็เรียกได้ว่าช่อง History World เนี่ยก็ยังมีตัวของผมทำลงอยู่เหมือนเดิมนะครับแต่ก็ต้องเน้นย้ำกันก่อนว่าเรื่องราวของ Politic World นี้เองเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการเมืองโลกนะครับไม่ได้เน้นไปที่การเมืองของประเทศไทยแล้วก็เรียกได้ว่าเราเนี่ยอาจจะแทบไม่พูดถึงเลยก็แล้วกันนะครับผมด้วยสาเหตุที่ว่าตัวของผมเองเนี่ยนะครับไม่ได้รู้ถึงบริบทของการเมืองไทยเยอะเท่าไหร่นะครับผมคิดว่าผมรู้ไม่ดีพอแล้วก็เรียกได้ว่าด้วยความที่การเมืองไทยเองเนี่ยมันมีอะไรซับซ้อนค่อนข้างเยอะนะครับถ้าพูดไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าผิดใจกับหลายๆคนได้ง่ายกว่าการที่เราพูดถึงการเมืองโลกคือการเมืองโลกเองอ่ะมันก็อาจจะผิดใจกันได้นั่นแหละแต่ตัวของผมเองอ่ะรู้สึกว่าอ่ะด้วยความที่เรายืนมองเป็นบุคคลที่สามซะมากกว่าเหมือนเราไม่ได้เล่นอยู่ในเกมอ่ะเราออกมาเป็นคนดูนอกเกมอ่ะเราอาจจะเห็นภาพที่ชัดเจนกว่าแต่ในการเมืองไทยเองอ่ะด้วยความที่ว่าเราเองก็เติบโตมาในประเทศไทยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยมันจะมีความ bias อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับผมคือแน่นอนแหละเราอาจจะเห็นหลายๆอย่างที่มันรู้สึกว่ามันต้องการการเปลี่ยนแปลงแต่ผมก็พูดตรงๆเลยว่าหลายๆอย่างเนี่ยนะครับผมเราอาจจะรู้สึกว่ามันมีความเห็นส่วนตัวค่อนข้างเยอะนะครับคือหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยอันนั้นอันโน้นดีที่สุดเลยอันนี้ไทยแย่เหลือเกินหรือบางอย่างอันนี้ไทยดีเหลือเกินอันนั้นแย่ที่สุดเลยแต่มันเป็นมุมมองที่แคบไงคือเราเห็นแค่ในไม่กี่ประเทศอะแล้วเราเอามาเปรียบเทียบแต่จริงโลกทั้งใบอะมันมีประเทศอีกเต็มไปหมดเลยถูกไหมซึ่งตรงนี้เองอะการเอาเรื่องแบบนี้มาพูดผมคิดว่ามันอาจจะสร้างความแตกแยกในสังคมได้มากกว่านี้นะครับคือแน่นอนผมไม่ได้บอกว่าเราทุกคนจะเรียกร้องสิ่งที่มัน สมควรจะได้ไม่ได้ แต่การที่ว่าทุกวันนี้สังคมก็แตกแยกมากๆอยู่แล้ว ผมไม่อยากจะทำให้มันแตกแยกเป็นสองฝ่ายไปเลย คือหลายๆคนอาจจะบอกว่างั้นเราก็แยกกันไปเลยสิสองฝ่าย ฝ่ายขวาฝ่ายซ้ายอะไรก็ว่าไป แต่ผมรู้สึกว่าแบบนั้นมันมันไม่ได้จะแก้ปัญหาอะไรได้ครับผม เพราะว่าการแก้ปัญหาต่างๆเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าโลกใบนี้เองมันมีปัญหามาก่อนที่ตัวเราจะมาเกิดอีกถูกไหมก็เรียกได้ว่าเราต้องเข้าใจคนในหลายๆรุ่นคนในหลายๆฝ่ายด้วยว่าเขาโตมากับโลกแบบไหนและทำไมมันถึงเปลี่ยนแปลงได้ช้าทำไมนิสัยเขาถึงเป็นแบบนี้หรือว่าทำไมคนแก่หลายๆคนเนี่ยอาจจะเชื่ออะไรแล้วเชื่อไปเลยไม่เปลี่ยนความคิดเลยแล้วจะทำให้เขาเปลี่ยนความคิดได้ยากเหลือเกินและอาจจะหมดความอดทนไปแล้วด้วยความที่แกปของเทคโนโลยีเองหรือว่าแกปของคนรุ่นใหม่เนี่ยมันต่างกันเยอะมากๆนะครับผมก็เลยคิดว่าการที่จะมาสนับสนุนให้คนมันแตกกันไปเลยเนี่ยไม่ใช่นะครับผมคิดว่ามันมันไม่โอเคมากๆเลยแล้วผมก็เลยคิดว่างั้นเราคงจะไม่พูดในประเด็นที่ละเอียดอ่อนนะครับเพราะผมเองอ่ะอยากจะเป็นคนที่ช่วยเชื่อมทั้งสองเจนเข้าด้วยกันให้ทั้งสองเจนเปิดใจซึ่งกันและกันคือต้องยอมรับก่อนเลยอย่างแรกว่าหนึ่งอย่าคิดว่าตัวเองฉลาดอย่าคิดว่าตัวเองรู้ทุกอย่างแล้วจงคิดว่าตัวเองโง่เสมอนะครับเพราะว่าถ้าเราคิดแบบนั้นเนี่ยแปลว่าเรายังมีอะไรหลายๆอย่างให้เราได้เรียนรู้เสมอๆนั่นเองซึ่งตรงนี้เองเนี่ยรวมไปถึงการเรียนรู้ที่จะเข้าใจคนอื่นด้วยนะครับก็เรียกได้ว่าเออเราอยากให้ทั้งสองคนเนี่ยเปิดใจมาคุยกันนั่นแหละแต่รู้เลยว่าถ้าเราพูดอะไรละเอียดอ่อนไปใน YouTube อย่างเงี้ยเดี๋ยวคนจะมาซัดกันมีการแบบทะเลาะกันรุนแรงอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เลยไปพูดถึงประเด็นต่างประเทศน่าจะง่ายกว่านะครับแล้วก็เรียกได้ว่าในข่าวของประเด็นในประเทศเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเมืองหรืออะไรก็ตามแต่ก็มีอีกหลายๆสื่อนะครับที่ให้ท่านผู้ชมไปรับชมกันได้ช่อง Politic World นี้เองก็เลยจะขอเน้นไปที่การเมืองของโลกทั้งใบแนวโน้มของโลกอะไรแบบนี้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวที่ผมชอบอยู่แล้วนะครับก็เรียกได้ว่าบอกตรงนี้กันก่อนให้เข้าใจว่าแม้จะชื่อว่า Politic World เนี่ยแต่เรื่องราวไม่ได้เป็นเรื่องราวของ Politics ในประเทศไทยเป็นเรื่องราวของ World จริงๆครับก็คือเป็น Politics ของโลกใบนี้จริงๆแล้วก็ก่อนจะจากกันในวันนี้นะครับกับคลิปเปิดช่องเนี่ยก็จะขอบอกกันอีกทีนึงว่าแนวทางความคิดหรืออะไรต่างๆเนี่ยผมไม่ได้มาบังคับใครให้ต้องเชื่อแบบไหนหรือว่าต้องอยู่ฝ่ายไหนไปเลยนะผมแค่นำเสนอเรื่องราวต่างๆออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแนวคิดเองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข่าวสารนะครับอยากให้ทุกคนเนี่ยคิดกันเอาเองไตร่ตรองกันเอาเองตกผลึกกันเอาเองว่าเฮ้ยเราควรจะเลือกที่จะเชื่อแบบไหนหรือว่าเราจะเลือกอะไรดีอะไรแบบเนี้ยเพราะเรียกได้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยทุกอย่างเลยครับมันก็มีความ bias อยู่ในตัวของมันอยู่แล้วเราต้องมากรองกันเองแหละว่าอันไหนมัน bias ไม่ bias ขนาดไหนนะครับแล้วก็เรียกได้ว่ายิ่งยุคที่เป็นสงครามแบบนี้นะครับสำนักข่าวจากฝั่งไหนเนี่ยก็ bias ฝั่งนั้นอย่างแน่นอนอยู่แล้วนะครับคือถามว่าพูดความจริงไหมพูดความจริงนะครับแต่พูดแค่บางส่วนไงพูดในสิ่งที่เขาอยากให้คนได้เข้าใจพูดในสิ่งที่เขาอยากให้คนได้รับรู้แต่อีกฝั่งหนึ่งอาจจะไม่พูดเลยอะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าถามว่าพูดความจริงไหมพูดแต่พูดไม่ทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็เรียกได้ว่าต้องเสพข่าวอย่างระมัดระวังนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราจะพยายามหาเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้มาเล่าให้กับทุกคนให้ได้ความรู้ได้แง่คิดมากขึ้นนะครับผมหวังว่าทุกคนจะชอบกันยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ